สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ คลิปนี้ เอา psp ครับ มาขายตามสภาพนะ เครื่องนี้ก็ไอเครื่องที่ผมเปลี่ยน ฟิล์มจออะเครื่องนี้เนี่ย ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยขายตามสภาพ เล่นได้ ปุ่มกดได้หมดครับ ตำหนิก็ มันก็มีริ้วรอยเนี่ยครับ ไม่ต้องถามว่ามีรอยตรงไหนบ้างนะ เป็นรอยทั้งเครื่อง <laughs> ฝานี่ใหม่นะฝาแบตฝาแบตเปลี่ยนใหม่ ขายตัวเปล่านะครับไม่มีเมมไม่มีแบต ไม่มีสายชาร์จ เครื่องเปิดติดเดี๋ยวเทสให้ดู อนาล็อกเปลี่ยนใหม่ ของเดิมใช้ไม่ได้ครับ ไหล มีที่ทำไปเครื่องนี้ก็เปลี่ยนอนาล็อก เปลี่ยนฟิล์มจอ แล้วก็ เปลี่ยนฝาแบต ตำหนิก็คือเป็นรอยครับรอบเครื่องเลย แล้วก็จอเปลี่ยนฟิล์มใหม่ก็ไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆ แต่ก็เล่นได้ครับไม่ใช่ปัญหาอะไร ไม่ได้น่าเกลียด ส่วน หัวอ่าน หัวอ่านเสียนะครับ ขายตามสภาพหัวอ่านใช้ไม่ได้ เล่นผ่านเมมเครื่องนี้แปลงให้เรียบร้อยแล้ว แปลง หกจุดหกหนึ่ง Pro C Infinity ครับ อันนี้ใส่เมมไว้ เทสเกม ชาร์จเข้าปกติครับ ลองแล้ว เดี๋ยวเสียบให้ดู อ่านี่ครับ ไฟชาร์จติด สีส้มๆเนี่ย ส่วน Wi-Fi นี่ไม่ได้ลอง test นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากจะไม่ได้ใช้หรอก Wi-Fi เครื่องมันก็ไม่ต้องอัปเดตอะไรแล้วอะเพราะว่าเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่ง Pro C เนี่ย เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ คลิปนี้ test นะครับ test ให้ดูว่าเครื่องเป็นยังไงมั่งเนี่ยครับ จอก็ปกติแบบนี้ จะมีมุมเนี้ย มันจะเป็นรอยนิ้วมือ พอดีว่ามันไม่เชิงรอยนิ้วมือครับ ฟิล์มมัน ฟิล์มมันสกปรกหน่อยหนึ่งตรงเนี้ย มันเลยแปะแล้วสีไม่ค่อยเนียน เป็นมุมนิดหน่อยหนึ่งเวลาเล่นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ สีมันก็แสดงปกติดีสีอะลำโพงไม่แตกด้วยนะ ลำโพงเดิมทั้งคู่เลยอ่านี่ครับ เดี๋ยวเสียบสายดู นี่ เสียบสายปุ๊บ ขึ้นชาร์จ ปกติ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ external external ก็คือสายชาร์จนะครับ มาจากสาย power charger กำลังชาร์จอยู่เอ่อตำหนิอีกอย่างหนึ่งตำหนิอีกอย่างหนึ่งคือลูกยาง ลูกยางปุ่ม X เนี่ย มันเริ่มขาดเลยครับ มันจะจมหน่อยๆ แต่ก็ยังเด้งขึ้นมาอยู่ มันนิ่มอ่ะ คือยางมันเริ่มขาดแล้วมันจะนิ่ม มันจะจมอ่ะ พูดง่ายๆ แต่ยังกดได้ ปุ่มอื่นไม่เป็นไร แต่ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่ลูกยางปุ่มเนี่ย ตัวพัน ตัวพันเนี่ยปุ่มมันจะไม่ค่อยเสียครับ มันจะทนกว่านี่ครับเวอร์ชัน หกจุดหกหนึ่ง Pro C พอได้เครื่องไปก็ใส่ memory เอาแค่สูงสุดเอาแค่ หกสิบสี่ จิกพอนะครับ อย่าไปมากกว่านั้น ถ้าใส่เมมเยอะลงเกมเยอะๆเนี่ย บางทีเครื่องมัน เครื่องมันจะโหลดช้า เพราะว่าความจำมันเยอะเกิน เอาสูงสุด หกสิบสี่ พอ หรือกำลังดีนะ กำลังดี สามสิบสอง เนี่ย สามสิบสอง จิกเนี่ยกำลังดี ใส่เมมเข้าไปครับ แล้วก็ format format เสร็จก็เสียบเข้าคอมเลย ไม่ก็ถอดเมมออกมาก็ได้ แล้วก็ลงเกมไว้ใน ไอ เอส โอ หรือว่าจะให้ผมลงเกมไปให้ก็ได้นะครับ แต่ก็มีค่าเมม หนึ่งตัว ราคาตามจริง ที่ผมสั่งมาเลย ไม่คิดเพิ่ม ส่วนบอร์ด บอร์ดเท่าที่รื้อดูนะครับ ค่อนข้างดีอยู่บอร์ดอะ แล้วก็ถ่านไบออส ถ่านไบออสก็คือถ่าน save อะเอ้ยไม่ใช่ถ่าน save <coughs> ถ่าน ถ่านสำหรับชาร์จเครื่องอะครับ มันจะ ผมก็อธิบายไม่ถูก มันจะทำหน้าที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะทำหน้าที่เป็นตัว ตัวที่ทำให้เครื่องชาร์จได้อะพูดง่ายๆแล้วกัน ถ้าไอ้ถ่านไบออสนี่หมด มันจะชาร์จไฟไม่เข้าครับ มันจะเป็นถ่านกระดุมเม็ดเล็กๆอะ ผมลองวัดดูละ มันได้ หนึ่งจุดเก้า โวลต์ ยังถือว่าโอเคอยู่ ยังใช้ได้ บางเครื่องถ่านไบออสนี่หมด มันจะชาร์จไม่เข้าครับ เล่นผ่านแบตไม่ได้ ต้องเสียบสายเล่นน่ะ คือเสียบปุ๊บ พอถอดสายออกเครื่องก็ดับเลย ถึงจะมีแบตอยู่ มันก็เล่นไม่ได้ เพราะว่าถ่านไบออสหมด มันจะคิดว่าแบตเตอรี่ไม่มีไฟ น่าจะประมาณนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยว test ไอ้เกมนี้ มันใช้ปุ่มเยอะดิ ปุ่มกดได้หมดนะเนี่ย กดได้หมดทุกปุ่มนะปุ่มเนี่ย ใช้งานได้ปกติ แต่เครื่องมันเป็นรอยเยอะแค่นั้นเอง ถ้าอยากสวยๆก็สั่งบอดี้จีนนะมาเปลี่ยน ก็สวยแล้ว ถ้าอยากให้หัวอ่านมันใช้ได้ก็มีหัวอ่านขายนะครับที่จีนใน Shopee เนี่ยสามร้อยกว่าบาทมั้ง ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ผมก็ไม่เคยสั่งมาเหมือนกัน อ่านี่ครับ อนาล็อก
Aya, can you hear me? You're in the past. The overdive device sent your conscience there.
วิ่งได้ปกติ ปุ่ม X ก็กดได้ครับ
The sacrifice incident from here.
แต่มันเริ่มจมแล้วปุ่ม X อะ
It's the area where the Babel appeared.
ใจดีก็เปลี่ยนยางรอง
In case you're wondering,
ยางรอง ปุ่ม
you're inside a National Guard, Aya, but your body
นี่ครับหันมุมกล้อง
is still inside the C T I building.
ซ้ายขวา ขึ้นลง
Going to get you started. Blank will navigate you.
กดโฮม นี่ปกติ
Don't forget
เสียง เสียง
that you're in a war zone.
เร่งเบาได้ อันนี้ปรับแสงหน้าจอ ปรับได้ครับ นี่มืดสุด ระดับหนึ่ง สอง สาม
Troops involved in the sacrifice incident were annihilated.
หนึ่ง สองสาม
It's been reported that they ran into some enormous twisted called Reapers.
นี่ ครับสามระดับ
I can tell you one thing. They're gonna be a huge pain.
ปุ่ม L
First, we need to get our hands on any information we can. The final goal is to destroy the Babel's core,
R นี่ครับ ปุ่ม R
the big orb.
ยิง
Here's a refresher.
สี่เหลี่ยม อันนี้ย้ายย้าย สามเหลี่ยมใช้ได้ครับ วงกลมปาระเบิด อ่าเรียบร้อยครับ ใช้งานได้ ปกติหมดทุกปุ่ม ใช้งานได้หมดครับ แต่ปุ่ม X จมนะครับ ปุ่ม X จม กำลังจะจมครับ เนี่ยยังกดได้อยู่ นี่ครับปุ่ม X นี่ Start Select ก็กดได้นะครับ แต่ Select เดี๋ยวต้องไปลองที่หน้าจอ นี่ อนาล็อก อนาล็อกใหม่ครับ ของเก่าพัง เครื่องนี้เล่นได้ครับ
The Twisted are approaching. Check. Show me what you learned in training.
อ่า นี่คือ select อันนี้อย่าเข้ามาปรับมั่วนะครับ เนี่ยตัวปรับ ซี พี ยู เนี่ยอย่าเข้ามาปรับมั่วนะ ถ้าเผลอมือไปโดน ซี พี ยู เอ็กซ์ เอ็ม บี เนี่ย ปึ๊บ ถ้าโดนมาทางซ้ายไม่เป็นไร มันจะความเร็วสูงสุด มันจะไม่ช้า แต่ถ้าโดนแล้วเผลอดันมาข้างขวาเนี่ย ยี่สิบทับสิบเนี่ย ผมบอกไว้เลย เต่ากัดยางเลยนะ อย่างอืดเลยนะบอกให้ ถ้าไม่รู้เรื่องอย่าเข้ามากดครับปุ่ม select ที่หน้าจอเนี่ย มันจะเป็นตัวปรับฟังก์ชันของ ซี พี ยู แล้วก็อื่นๆ อีกหลายอย่าง แล้วก็นี่อีก ยู เอส บี ยู เอส บี อะไรวะน่ะ อะไรก็ไม่รู้ครับ ยู เอส บี ที่เก็บข้อมูลเนี่ย อันที่สามอะ เลือกเป็น Memory Stick นะครับ อย่าไปกดเป็นแฟลชศูนย์นะ แฟลชศูนย์นี่มันความจำเครื่องครับ เดี๋ยวหาเกมไม่เจอ อันนี้ ยู เอ็ม ดี ไม่ต้องมายุ่งกับมันครับ มันใช้ไม่ได้แล้ว เสีย ทำไม่เป็นไม่ต้องเข้ามายุ่งกับมันครับตรงเนี้ย ซี พี ยู เนี่ยผมปรับเป็น before มั้ย อ่าใช่นะ ค่ากลางๆอ่ะ ค่าปกติ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป เพราะว่าถ้าเราไปบูต ซี พี ยู เยอะเนี่ย มันจะแดกแบตมากเลย ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เครื่องนี้ เดี๋ยวลงขายในกลุ่ม แล้วก็ใน Shopee แต่ใน Shopee จะแพงกว่าในกลุ่มหน่อยนะครับ เพราะค่าบริการมันแพงเหลือเกิน ตัวเปล่านะครับ ไม่มีเมม ไม่มีแบต ไม่มีสายชาร์จ เจอกันคลิปต่อไปครับ ไปแล้ว